อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันในครั้งที่สามในหน่วยที่สามใช่ไหมคะการหา การลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ เป็นเรื่องที่สาม ของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือการหาผลลบโดยใช้ตา รางใช่ไหมคะ เราหาผลลบโดย ใช้วิธีกระจายมาแล้วนะคะ ก็มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาทบทวนกันก็คือการหาผลลบโดยใช้ตารางใช่ไหมคะตารางแยกหลักนะคะให้เราเห็นชัดเจนจะได้เข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะคะก็ ครูคิดว่าคง มีนักเรียนไม่มากนะคะที่จะ ไม่เข้าใจนะคะเป็นคงทำให้นักเรียนเนี่ยจะเข้าใจได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราเห็นนะคะที่พี่รูปหล่อคนนี้เขาให้เราไว้ก็คือ สองร้อยหกสิบเจ็ดลบสี่สิบสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะตัวที่เราไม่ทราบค่าเราก็จะใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ แทนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาเริ่ม ลบกันเลยค่ะ ตัวตั้งนะคะสองร้อยหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะ ลบเครื่องหมายลบ ตัวลบ สี่สิบสองนะคะไม่มีหลักร้อย เรามาดูเลยการลบไม่มีกระจายก็หมายความว่า ตัวตั้งนะคะมีค่ามากกว่าตัวลบนะคะสามารถลบกันได้ทันที นะคะ ในหลักหน่วย เจ็ดนะคะ ลบออกสองก็คือเอาสองไปลบออกจากเจ็ดหรือเราพูดให้เราเข้าใจด้วยตัวเราเองก็ได้ค่ะว่า เราจะใช้คำพูดอย่างไรนะคะเอาสองไปลบออกจากเจ็ดนะคะ ก็เหลือห้าใช่ไหมคะหลักสิบ หกสิบ นะคะหกลบออกสี่หรือเอาสี่ไปลบออกจากหกนะคะที่เราเราถนัดแบบไหน เราเข้าใจ ได้ง่ายและอย่างไรเราก็ อย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่า นักเรียนก็เข้าใจเครื่องหมายของ ความหมายของการลบแล้วก็คือการ หักออกใช่ไหมคะ หกลบสี่นะคะเหลือสอง ในหลักร้อยนะคะสอง ไม่มีตัวลบก็มีค่าเท่ากับสองดังนั้นสองร้อยหกสิบเจ็ดลบสี่สิบสองก็เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าเรามีค่าขึ้นมาละนะคะจากครั้งแรกที่เรา ใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทนนะคะตัวที่ไม่ทราบค่าตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อไปเลยนะคะ วันนี้ทบทวนให้สองโจทย์อ่ะ ห้าร้อยหกสิบเก้า ลบ สามร้อยสี่สิบหก เท่ากับเท่าไรนะคะ ตัวตั้ง ห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวลบ สามร้อยสี่สิบหก ลบ เครื่องหมายลบ เก้า ลบหก เหลือ สาม หก ลบสี่ เหลือ สอง ห้า ลบสาม เหลือ สอง เป็นยังไงคะ คำตอบแล้วก็ง่ายมากเลยใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเรามาสรุปก็คือ ห้าร้อยหกสิบเก้า ลบ สามร้อยสี่สิบหก เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสาม ค่ะอ่านักเรียนคะ ทบทวนกันบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้เราไปเจอกันใน เรื่องถัดไปนะคะเรื่องที่สี่ของเราค่ะสวัสดีค่ะ